ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
พี่เอสวัสดีน้องแป้งค่ะ สวัส่ดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้พิเศษจริง ๆนะคะทั้งพี่เอและน้องแป้งแล้วก็คุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เหมือนกับว่ามาเปิดตัวในรายการปัดเขาต้องรู้ครั้งแรกกับกระปุกนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เวลยู คอลลาเจน ไทป์ ทู พลัส อบาโลน หรือว่าเรียกง่ายๆสั้นๆว่าเวลยูอบาโลนกระปุกส้มอ่ะจำเอาไว้เลยว่าเป็นกระปุกส้ม
อืม
ค่ะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นพัฒนาใหม่มาเลยอย่างเหนือชั้นกว่าตัวอื่นที่กล้าใช้คำว่าเหนือชั้น เพราะว่าอย่างแรกเลยคือที่มาของสารสกัดเขาค่ะพี่เอ
ครับ
ค่ะ
คือสารสกัดตัวนี้มีการผสมผสานตัวอบาโลนนะคะหรือว่าหอยเป๋าฮื้อ ซึ่งเป็นสายพันธุ์พิเศษจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะนอกจากนั้นยังมีคอลลาเจน
อืม
type ทู คุณภาพดีจากประเทศเกาหลีแล้วก็ยังมีคอลลาเจนเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
แค่ สาม ประเภทนี้นะคะสามประเทศนี้ก็ขึ้นชื่อแล้วค่ะเรื่องคุณภาพ
เด็ดเด็ดทั้งนั้นถูก
ถูกต้อง และทีนี้พอมาผสมกันนะคะเวลยูเขาก็เลยบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยทานหรือเคยทานตัวอื่นแล้วไม่เห็นผล
ครับ
ค่ะ
เจอตัวนี้เข้าไปนะคะเวลยูอบาโลนกระปุกส้มบอกเลยว่าทานแล้วเห็นผลแบบชัดเจนมาก โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาข้อเสื่อมเรื้อรัง ตัวนี้เห็นผลเร็วกว่าเดิม แล้วก็ประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะกับเวลยูอบาโลนนะคะ
อืม
หรือว่าเวลยูอบาโลนกระปุกส้มเนี่ยหนึ่งช้อนพิมพ์ให้ดูอย่างนี้ก่อน
ฮะ
เนี่ยนะคะ เวลาเราชงเนี่ยนะคะ ชงกับน้ำเปล่าเนี่ยปรื๊บเข้าไปคนนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าละลายง่ายมาก
จ้ะ
แล้วเวลาดื่มเนี่ยนะคะ ประสิทธิภาพให้ดีที่สุดเวลาทานคอลลาเจนนะคะ ไม่ใช่การผสมกับอย่างอื่น แต่เป็นการผสมกับเครื่องดื่มที่เป็นน้ำ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นน้ำเปล่าอ่ะวันนี้เรามีกาแฟด้วยเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เอบอกว่าพี่เอชอบทานกับกาแฟใช่ไหม
ค่ะ
เอา
คะ
ค่ะ
เรื่องจริงมาคุยกันเลยผมทานทุกเช้าแล้วผมทานกับกาแฟผมทานทุก
นี่อ่ะให้พี่เอก่อนอันนี้
ค่ะ
เช้า
ค่ะ และอันนี้ก็ให้น้องส้มนะทานกับน้ำส้มอ
อืม
ค่ะมา
ืมอ่ะน้องแป้งทานกับน้ำส้มนี่คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาจะทานคอลลาเจนให้ได้ผลดีที่สุด
ได้ค่ะ นี่
ยัง
ค่ะ
ทานกับเครื่องดื่มที่เป็นน้ำเพราะว่าจะดูดซึมได้ดีที่สุด
ไงจ๊ะ อ่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวคาวเลย ใครมีปัญหาเรื่องคาวไม่ละลาย
อืม
ตัวนี้เป็นสารสกัดที่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสีเรื่องกลิ่นคาวไม่มีเวลาทานเนี่ยทานง่ายไม่ทำให้เครื่องดื่มต่างๆเสียรสชาติเลยค่ะ
ค่ะ
และสำคัญกว่านั้นคือต้องดูด้วยว่าเวลาจะทานคอลลาเจนเป็นไงบ้างน้องแป้ง
นี่
รสชาติน้ำส้มปกติ
รสชาติใช่ปกติเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมคะ และตัวนี้เป็นไง
ของผมผมก็การันตีได้ครับก็คือกินกาแฟได้เลย
ใช่เห็นไหมแล้วอันนี้เขามีการใส่วิตามินซีด้วยนะที่บอกไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะ
คอลลาเจนที่ดีแล้วทานให้ได้ผลจะต้องมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยไม่ต้องไปทานแยกหนึ่งช้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะได้ผลเลยและหนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้มากถึงยี่สิบแก้ว
ค่ะ
จ้ะ
นะคะกินคอลลาเจนนะคะมีวิตามินซีไปด้วยไม่ต้องทานหลายตัวนะคะและ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญตัวนี้ค่ะได้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายด้วย
อืม
ใช่เลยค่ะเป็นคอลลาเจนน้องใหม่นะคะ
อืม
แต่ว่ากระแสตอบรับขอบอกเลยนะคะว่าดีมากๆ แล้วกระปุกนี้มีความพิเศษและแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆยังไง
เออเออน้องทีมยังไง
อ่ะอย่างแรกเลยนะคะก่อนจะพูดถึงเรื่องสารสกัดนี่เราชงไปแป๊บเดียวใส่
ค่ะ นี่จริงด้วย
อ่าใส่เลย
แล้วนี่คือน้ำเปล่าแล้วก็
นี่คือน้ำเปล่า
ไม่มีกลิ่น
อืม
ไม่มีกลิ่นเลย
เห็นไหมคะ
จ้ะ
อืม
ใช่
คอลลาเจนที่ดีและมีประสิทธิภาพต้องได้แบบนี้แบบเวลยูอบาโลนกระปุกส้ม
ค่ะ
และสำคัญ สาม สารสกัดที่ใส่เข้ามาแบบเน้นๆ อย่างแรกเลยคือคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อจากนิวซีแลนด์เป็นสายพันธุ์พิเศษ
ค่ะ
ตัวนี้มีคุณค่าสารอาหารสูงกว่าหอยเป๋าฮื้อทั่วไปด้วย
จ้ะ
และที่สำคัญคือเวลาทานเข้าไปเนี่ยค่ะ จะช่วย boost up คอลลาเจนในร่างกาย แตกต่างจากทั่วไปปกติเราทานคอลลาเจนเป็นการเติมเข้าไปอย่างเดียว
ฮะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ช่วย boost up คือช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนของตัวเองขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็เป็นการ
เออ
อ๋อ
เติมเข้าไปด้วย เพราะว่ามีคอลลาเจน
เออ
type ทูจากประเทศเกาหลี
อืม
แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเติมด้วย
จ้ะ
boost ด้วยให้ร่างกาย
อืม
boost เองด้วย แปลว่ามันจะพิเศษกว่าคอลลาเจนตัวอื่นแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เคยทานตัวอื่นไม่เห็นผล ตัวนี้รวมสารสกัดปุ๊บ เห็นผลเร็วแน่นอน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรือใครที่มีปัญหาเล็บหักง่ายนะคะ ข้อต่อเริ่มดังกรอบกรอบแกรบแกรบ
ครับ
ค่ะ
นั่งรถนานปวดเข่าไปต่างจังหวัด สาม ชั่วโมง สมมุติจากกรุงเทพไปแค่ลพบุรีปวดเข่าแล้ว
อืม จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ต้องรีบทานแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกด้วย
ค่ะ